พี่น้องขาข้าวค่อย ทีแรกว่าจะตักคุกไม่อ่ะมากินด้วยดีกว่านะฮะ หมูก้อนของฝรั่งไข่ต้ม น้ำพริกพริกป่นปลาทูน่าน้ำปลาร้า มะเขือพวงนะมะเขือเขือมะเขือเทศ น้ำปลาร้ายั่วๆมะนาวบีบว้าย แซ่บๆครับพี่น้องมา อันนี้ <laughs> แดงๆทีแรกว่าจะคลุกข้าวจะไม่ทำวิดีโอเอาหน่อยนะกินข้าวคุยดีกว่าจ้า พี่น้อง อืม วันนี้ไปในครัวเตรียมตัวอาหารเย็นให้สามีนะคะ อืมไปรื้อไปเจออะไรก็มา ผักเสี้ยนกำลังกินเลยช่วงนี้ พริกป่นปลา อืม กินข้าวก่อนเด้อสิไปเบิ่งหมอลำกันน่ะแม่แม่ เอฟ ซี จ๋า เป็นลมนะฮัน เด้อย่าจ่าย้านเป็นเป็นลม ที่ไปเป็นภาระลูกหลานอืมป้าป้าแม่แม่ในหน้า ไลฟ์สด <laughs> อืม เข้าครัวหาหมูตู้แข็งออกเตรียมตัว วันนี้สามีจะกินฝรั่งนะคะ อ่านฝรั่งเนาะ เมื่อวานนี้ไทยมา มันแล้วก็กระหล่ำดอกทำซอสครีมนะคะแล้วก็สันหลังหมูเดี๋ยวจะอบ ให้เนาะ รอบเย็นของฝรั่งเมียจัดการก่อนรอบบ่าย อืม แซ่บเด้อพริกผงสามช้อน พริกป่นสามช้อนอืมใส่กระเทียมตำใส่พริกป่นกระต้มสีเขีย มะเขือเทศน้อย บีบมะนาวตัดอีกหน่อย อืม หยิบผักเสี้ยนมาน้อยบ่พอแล้วเนี่ย อืมสะใจ ได้ยังกินได้ยังกิน กินซ้อนเนี่ยบ่คือบ่คือบ่ <laughs> อืม ผักสดเต็มตู้สามีซื้อมาไว้ให้ ใครซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือยังอ่ะ นะยกมือขึ้น เดี๋ยวสองทุ่มครึ่ง เข้ากลุ่มเมืองไทยนะคะ พอหากินข้าวก่อน พี่ปานีกินข้าวยัง อืมเมืองไทยดึกแล้วยายจ๋ากี่ทุ่มแล้วเนี่ย <coughs> เดี๋ยวหาเอาแหงก่อนยันยายไปเป็นลม ยันพี่ปานีคว้าบ่ทัน <laughs> ต้มไข่ต้มเป็นไงวันนี้ อืม อุ่นท้องกันหรือยัง มวนอย่าลืมอิ่มเด้อ เป็นลมเป็นแรงบ่มีผู้ใดซอยเด้อ ผักในเมืองไทย แพงร้อนว่าซั่น เมืองนอก หัวผักกาดสามีซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ จัก อันคนช้อปปิ้งคือสามีเด้อสั่งอย่างเดียวเมียก็ได้ บ่ฮู้ฮอดราคาของ <laughs> เมียมากินผักห่อผักมาไว้ให้เมีย แพงแพงฟังอยู่ตลาดผัก อือหือเนาะอืมราคาขึ้นอย่างนั้นก็แบ่งไปให้เจ้าของสวนได้กินนำได้เด้อแม่ค้าก็ได้ เข้ามาเข้าไปเอาผักเสี้ยนกัน หยิบมาน้อย กินซุมื้อเลยนี่ มันนี้บอกออกไปเก็บเอากระเทียม ของแซ่บทำเอง อืมว่าไปต้องไปเดินเก็บอีกรุ่นกันนี่ มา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  ทำเองกินเอง ผักเสี้ยนพี่น้องค่ะ เบิ่งสีสัน โอ้ยบีบน้ำกัน อืม นี่ กระปุกสองกระปุกกระปุกนึงยกให้พี่ปองไปนะ กำลังแซบเลย กำลังแซบ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินไปเก็บอีกรุ่นหนึ่ง อืม ดองแบบใส่เม็ดพริกก็อร่อยเดี๋ยว ดองผักเสี้ยน ผักเสี้ยนแบบเนี้ยซีโบโอพอหาบัวใส่ข้าวเนาะยายจ๋าจะทำแบบต้ม น้ำซอส แล้วเทกรอกเอาแต่น้ำ ปรุงรสนะ ใส่เกลือ ต้มข้าวหน่อยนึง ใส่เกลือใส่ อ่าชูรสหน่อยนึง แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูซ้อนหนึ่ง อ่าดองผักยายจ๋านะ มาเอาสูตรฝรั่งผสม มันทำให้ผักเขากรอบ บนเหนียว อันนั้นสูตรของฝรั่งเวลาฝรั่งเขาสับผักเขาจะดองน้ำส้มใส่ชูนบละ แต่เราใส่แค่ซ้อนเดียวซ้อนซ้อนโต๊ะฮะ มันพอส้มย้อนอ่ะ จะได้ อันเชื่อ มันบ่เหนียว สูตรต้นกรอบ อืม กินหลายๆเด้อแม่เดี๋ยวไปฟ้อนหน้าห้านกันมาเนาะอืมฟ้าหากินข้าวอย่างว่าอยู่เนี่ย อืมทันเวลาอยู่ ก็เลยเนาะคิดดูที่ตักพริกพริกตักข้าวคลุกพริกในครกเนี่ย ว่าสิกินแน่เนี่ยบ่ไล่ว่าท่าน อืมสังใดก็มากินมีแหงส่วนหมูกินข้าวก่อนไปหมอลำกัน นะ <laughs> อืม บ่ได้ยายันเป็นลม เดี๋ยวมีผู้ใดเอาอืม <laughs> มามามา อืม